Vlog วันนี้เราจะมาเล่นบ้านลมที่เซ็นทรัลกันนะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่เซ็นทรัลนะครับ บ้านลมวันนี้จัดอยู่ที่ชั้น 5 เดี๋ยวเราต้องเดินไปก่อนนะ โอเคนะ อยู่ตรงหน้าทางเข้าเซ็นทรัลแล้วทุกคน ว้าว ตอนนี้กำลังขึ้นไปชั้น 5 นะครับผม ก็คนเยอะมากวันนี้เนาะวันอาทิตย์เพิ่งสอบเสร็จด้วย เรามาปลดปล่อยซะหน่อย นี่เราอยู่ที่บ้านลมมาแล้วเมื่อกี้เราลืมถ่ายตอนจ่ายตังค์นะเพราะวุ่นวายมาก ตอนนี้เราก็มาเล่นแล้ว รอครับ เล่นมันมากนะครับผมได้แผลเลย เจ็บ เดี๋ยวรอพยาบาลมาทำแผล
วอนเจ้าหนังสือดูเชิงทรมานยังไงอ่านใจเพียงข่าว เข้าใจเธอแค่บางหน้าปิดตายเก็บ
เล่นเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ไปหาข้าวกินกัน ได้แผลหนึ่ง เล่นบ้านลมเสร็จแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อนะ ตอนนี้เราอยู่ที่สีตังนะครับผมร้านต้นม่วง เราสั่ง ข้าวทอดเนื้อเปื่อยไป เดี๋ยวเราจะ มากินให้ดูนะ ข้าวมาแล้วนี่ของผมนะครับ เป็นเนื้อทอดกระเทียม เนื้อเปื่อยนะ อันนี้ของ my girlfriend เป็นข้าวผัด ใส่พริกด้วยโอ้ยกินพริกนะจ๊ะ
แซ่บ
กินหมดแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันเนาะ อิ่มมาก เดี๋ยวกลับไปนอนละ